ตอนนี้พันพันมาอยู่กับผู้ที่ได้รับรางวัลจากโครงการช่างเงินแสนนะคะ ของภาคกลางนะคะ เป็นแสนที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพันพันฝากให้คุณองอาจแนะนำตัวกับเพื่อนๆพี่ๆช่างหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อ องค์อาจเจริญทัศนสิริครับเจ้าของร้านชิสนุพงษ์จานดาวเทียม ครับ
ค่ะ คุณองอาจรู้สึกยังไงบ้างคะกับตัวเงินรางวัลที่ได้จากตัวโครงการช่างเงินแสน
ครับก็รู้สึกดีใจครับตอนแรก คิดว่า น่าจะ คิดว่าไม่ได้ก็ทีนี้ลองทำไปมันก็ได้ตามเป้าอะครับครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ dynasat คะ
ครับ ตัวจานแข็งแรงทนทานครับตัวจานจะหนาแล้วก็ตัวเครื่องจะ ระบบ ODA ก็แม่นยำครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณองอาจฝากร้านนะคะ กับทางเพื่อนๆพี่ๆช่างที่อยู่ละแวกนี้
ครับ
หรือมีลูกค้าที่สนใจจะมาติดตั้งเนี่ยจะมาติดต่อกันได้ยังไงคะ
ครับ ครับก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0895218919 ครับ แล้วก็ 0861679892 ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับอยู่ปากแรดซอย 12 ครับ
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางร้านโรจนพันธ์นะคะ โดยพี่ประสิทธิ์และพี่เจี๊ยบนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับทางคุณองอาจนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นประพันธ์ฝากพี่เจี๊ยบแสดงความยินดีคุณองอาจหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบ พี่ประสิทธิ์ร้านโรจนพันธ์นะคะ วันนี้ก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วม แสดงความยินดีกับช่างออสที่เป็นช่างที่ได้รับเงินแสนจากบริษัทไดน่าแซทนะคะ ก็คือว่าซื้อจริงขายจริงทำจริงได้จริงค่ะ เงินแสนต้องไดน่าแซทนะคะ
คือผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับคุณออสเพราะว่าเขาตั้งใจทำยอดจริงๆฮะ ด้วยความรักในสินค้าไดน่าแซด เพราะผม ในส่วนตัวผมคิดว่าจานไดน่าแซดเนี่ยเป็นจานที่ เป็นระยะเวลาเป็นสิบสิบปีนะที่รักษาเอกลักษณ์ของจานได้ดีเสมอมา หายาก หายี่ห้ออื่นเทียบเทียมไม่ได้หรอกฮะครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เยี่ยม
ค่ะแล้วก็มันพันมีคำถามถามพี่เจี๊ยบนิดนึงว่าพี่เจี๊ยบที่สนใจเป็นตัวแทนหรือเป็นศูนย์กระจายให้ dynasat นี่พี่เจี๊ยบเลือกจากเหตุผลอะไรอะคะ
ก็คือเป็นจานยี่ห้อแรกค่ะ ที่พี่เจี๊ยบขายมา และพี่เจี๊ยบก็ยังขายอยู่ตลอดไปค่ะ เพราะว่าที่ขายเนี่ยด้วยคุณภาพนะคะ ที่ดีแล้วก็แบบว่าความแข็งแรงทนทานรับไว ช่องเขาเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้พี่เจี๊ยบมีผลกำไรได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้พันฝากพี่เจี๊ยบนะคะ ฝากร้านโรจนพันธ์ไว้หน่อย มีเพื่อนๆพี่ๆช่างอยู่ในเขตราชบุรีหรือใกล้เคียงนะคะ ถ้าเขาเข้ามาซื้อสินค้าจะติดต่อได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็พี่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ อยู่ ร้านโรจนพันธ์อยู่ตรงข้ามท่ารถทัวร์ค่ะ หาง่าย ช่างส่วนใหญ่ในเขตราชบุรีเนี่ย ก็จะรู้จักกันนะคะ ก็เบอร์โทร 032-337-797 ค่ะ
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณณัฐวุฒิพรหมเหล่านะคะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของ dynasat นะคะมามอบรางวัลเงินแสนให้กับทางคุณองอาจด้วยนะคะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ทางพี่เจี๊ยบโรจนพันธ์และก็ทางคุณองค์อาจนะครับ ที่ได้รับในรางวัลตัว 100,000 บาทนี้นะครับ ก็เห็นของความตั้งใจจริงนะครับ เราจึงได้ประสบความสำเร็จนี้ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้ด้วยครับ ครับ
สุดท้ายนี้นะคะฝากคุณองอาจฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆช่างหน่อยนะคะ
ครับ ก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆ ทุกคนที่กำลังหัดติดจานนะครับ ก็ขอให้พวกท่านคิดไว้ก่อนว่าเราต้องทำได้ แล้วเราก็จะได้ครับ เหมือนผมครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ